EP 2 นะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวนะ ใคร offer มาวะ ไหนลอง trade ดูซิ ที่เสียงผมเหนื่อยหน่อยก็คือผมรอการ offer มานาน เนี่ยมีแต่คน offer อัปเกรด Plunger Cameraman ก็เจ้า Godly ใหม่เนี่ยแหละ แต่ขอเป็น offer คุ้มๆเด้อ นั่งรอมาตั้งนานเสียงแหบเลย โอ้ยเนาะ มันมีคนมาอยู่หลังร้านผม ใครไม่รู้ แต่ผมกด trade หลายรอบแล้วเนี่ย offer แล้วตกเลย ว้า เร็วๆสิวะ มันไม่กดสักทีอ่ะ ผมกดแล้วมันไม่ติดได้ตรงคำว่า trade อ่ะ กด กดมันก็ยังไม่ติด โอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย กลับหัวกลับหาง offer เหลือหนึ่ง มันนานเกินไปอ่ะ โอเค โอ้โห กว่าจะ trade ได้ อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าไอ้สอง offer นั้นมันดีแล้ว เขาก็ตัดสินใจไม่คุ้ม แสดงว่าอันนี้ โอ้ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ DPS สูงสุด30,000 โอเค ไม่คุ้มฮะ ผมก็รอไปเรื่อยๆงั้นแหละ โอ้ย กว่าจะ offer โอ้ยเหนื่อยเว้ย ไหนดู offer ดี โอ้โห เดี๋ยวนะ sniper เลย น่าสนใจนะสำหรับตัวนี้ ผมเคยมีแล้วพอลองใช้ปุ๊บ มันดูก่ำๆยังไงก็ไม่รู้อะ แต่ตอนนี้ตัวนี้กลายเป็นตัวละครหาไม่ได้แล้วนะฮะ กำลังบอกเลยว่า DPS 30,000 แต่ก็ไม่เอาฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เอาดีไหมฮะ ตัวนี้มันก็กำกำอยู่นะ แต่ก็อยากได้ตัวนี้นะ เชื่อสิว่าราคามันตก เพราะว่าตอนนี้เหลือ 7,000 โอเคครับไม่เอาฮะ ก็รอ offer แบบนี้ใหม่ๆ คือผมว่าผมจะ ผมว่าผมจะกดไอ offer สีเขียวอันเมื่อกี้แล้วนะ แต่มัน หวั่นใจอะแต่เขากดออกไปแล้ว รอต่อ เสียดาย offer นั้นมากเลย โอ้ ผมพยายามหาร้านค้าเขานะ ไอชื่อ CA อะไรสักอย่างผมจำได้นะ ตรงแค่คำข้างหน้า แต่เขาน่าจะ โกหกผมแล้วก็กดออกเกม ซึ่งกว่าจะออกเกมมันก็ค้างอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ก็ผม กดสีเขียวไม่ทัน เสียดายมาก ช่างมันเถอะ สุ่มกล่องดีกว่า ด้วยความที่ดวงผมมันแบบกระจอกอยู่แล้ว ดวงผมแทบไม่ได้เลยเลย เดี๋ยวนะผมลืมกินบูทโอเคจบแหละ กระจอกแน่ โอ้ จบกันแล้ว นั่นไง ทุกคนครับ สมมติตัวแดงอยู่อีกฝั่ง ก็อตลี่อยู่อีกฝั่ง แต่ตรงกลางมันเป็นร่องตัวกาก และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนหลายรอบมา อยากจะร้องไห้ มีคน offer มาหนึ่งคน ซึ่งเขา offer อัปเกรด Plunger Cameraman และ offer ที่ผมได้ก็เป็นอะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมขออยู่นิ่งๆแล้วกันนะ ยิ่งเดินยิ่ง lag โอ้ว้าว โอเค กดเลย มันดู lag จัง เอาตัวแรกเขาดีอะ Rockstar ไหมหรือว่าตัวนี้ดี ลองเอาตัวใหม่แลกเขานะ เผื่อจะได้ น่าจะได้แหละมั้ง หรือไม่ก็ไม่ ไม่สิ หรือว่าไม่ นั่นแหละ Please good unit and good offer ถ้ามันขอ offer ดีๆ และถ้ามัน offer ผมไม่ดี ถ้าผมเจอหน้ามัน ผมจะตบหน้ามันฮะ ผมคิดว่างั้น ผมจะ offer ไททันเขาดีไหม หรือว่าจะเป็นอัปเกรดไททันซีมา มาแล้วฮะ offer ผมเสียดาย offer นั้นว่ะ ไอ้ Titan Pencil Woman อ่ะ โอ้โห ผมน่าจะรีบกดตั้งนานแล้วนะ โอ้โห buff แบบนี้ มันก็เปลี่ยนนั่นแหละ แต่ว่าต้องกิน boost นะฮะ ผมจะลองเอาตัวใหม่แหละ และผมไม่รู้ว่าจะได้อะไร นะครับ โอเค offer ไปแล้วนะหนึ่งคน ขอร้องละเป็น offer อะไรก็ได้ที่มันดีเหมือนเมื่อกี้สำหรับเจ้าตัวใหม่นะฮะและ